อาร์ ที นะคะ ตรงตัวเลยนะคะ
เออไม่ใช่แค่ว่าเลิศในลักษณะเป็นตัวอักษรย่อนะครับแต่เป็นการว่าเลิศ
ใช่ ค่ะ เลิศ
แล้วก็เลิศด้วยคือยอดเยี่ยมจริงๆนะครับกับ
ใช่ ค่ะ
สำหรับสูตรนี้ที่จะตอบโต้ได้อย่างทันควันนะครับในเรื่องเหตุฉุกเฉินต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาจากเคมีชีวภาพรังสีนิวเคลียร์หรือว่าโรคอุบัติใหม่นะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่เขาเรียกว่าวางใจอุ่นใจเห็นรถคันนี้มาปุ๊บสบายใจแล้วพื้นที่นี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ค่ะ อุ่นใจที่มีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และกระทรวงสาธารณสุขอยู่เคียงข้างทุกท่านนะคะ
ใช่แล้วครับ ถ้าเห็นสัญลักษณ์ของความว่าเลิศไปที่ไหนนะครับมั่นใจได้ว่าคุณได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดนะครับและโอกาสนี้นะครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับคาราวานรถโมบายแล็บด้วยครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ และโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับในการให้เกียรติถ่ายภาพนะครับในครั้งนี้